ชองารงทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาพัฒนาฉบับสายด่วนของแม่น่าลินวันที่19พฤศจิกายน2568แนวทางสายด่วนหลาพัฒนางวดนี้56ชุดจับวิน6052ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น่าลิน บารมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ